สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม Baw Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมพอดีว่าช่วงนี้ก็ยุ่งๆนะทุกคนก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีการเคลมเหรียญ Bcoin นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปผมแล้วก็เข้าไปเล่นเจ้าตัว Bombcrypto นะครับผมก็ได้มา 130 เหรียญนะครับหรือว่า 1.311 ทอนนะครับก็ ประมาณก็เกือบ 300 บาทนะทุกคน ก็ไปดูเลยนะครับว่าวิธีเคลมยังไงนะครับก่อนอื่นต้องฝากกลุ่มด้วยนะครับกลุ่มบ่าว CH แล้วก็ชุมชน NFT by บ่าวนะครับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับผม มาดูกันเลยนะครับวิธีเคลม ลิงก์จะอยู่ข้างล่างใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไว้ให้นะ เราเข้ามาในลิงก์นี้นะครับลิงก์นี้นะครับเสร็จแล้วเราจะต้องเชื่อมต่อกระเป๋าสตางค์นะครับพอเชื่อมต่อกระเป๋าสตางค์เรียบร้อยนะครับผมทีนี้มันจะมีปุ่มให้เรากดอ้างสิทธิ์นะครับเรากดอ้างสิทธิ์ไปเลยเสร็จทีนี้มันจะขึ้นสถานะนะครับถ้าหากว่าเราได้รับเหรียญมันก็จะขึ้นแบบผมนะครับผมก็คือมันจะโอนเหรียญตรงเนี้ยเข้าไปในกระเป๋า MetaMask นะครับก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการเคลม เสร็จทีนี้วิธีการขายวิธีการขายก็คือ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เจ้าตัว เหรียญไว้ตรงใต้คลิปนะครับผมวิธีการขายก็คือเราเข้ามาหน้านี้นะครับตามผมเนาะหน้าเจ้าตัวเหรียญของ Bombcrypto นะครับ chain TON เนาะเสร็จพอเข้ามาเสร็จปุ๊บให้เรากด Copy นะครับ BCOIN นะครับเจ้าตัวเหรียญ Bombcrypto นะครับ Copy เลยนะฮะพอ Copy เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เข้ามาที่ตัว StoneFi นะครับตรงนี้นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ StoneFi พอเข้ามา StoneFi เสร็จปุ๊บ ให้เรากดตรงนี้ครับแล้วก็เอาวางตัวเลขกระเป๋าของเจ้าตัว Bombcrypto นะครับพอวางเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะเห็นเหรียญที่เรามีนะครับเราสามารถกดแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ ทอนได้เลยนะครับมันจะโอนเข้าตัว กระเป๋า Telegram ของเรานะทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเคลมเหรียญเกม Bombcrypto นะครับ ตอนนี้คริปโตบอมก็ได้ list เหรียญ ในส่วนของ chain TON เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็รอนะครับรอที่จะมาเล่นรอวัน moon กันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Bombcrypto นะครับวันนี้ผม Baw Channel ต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ